โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นางรอง สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2512 มีเนื้อที่ 417 ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ 125 หมู่ 3 ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่เรียกว่าโคกลอย ได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 เนื่องในวโรกาส เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระชนมายุครบ 84 พรรษา โดยรับเข้าอยู่ในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้บริการทางการศึกษาแบบอยู่ประจำและไปกลับตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แก่เด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา 10 ประเภท ได้แก่ 1. เด็กถูกบังคับให้ขายแรงงานหรือแรงงานเด็ก 2. เด็กเร่ร่อน 3. เด็กที่อยู่ในธุรกิจทางเพศหรือโสเภณีเด็ก 4. เด็กที่ถูกทอดทิ้ง กำพร้า 5. เด็กที่ถูกทำร้ายร่างกาย ทารุณ 6. เด็กยากจนมากเป็นพิเศษ 7. เด็กในชนกลุ่มน้อย 8. เด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับสารเสพติด 9. เด็กที่ได้รับผลกระทบจากโรคเอดส์หรือโรคติดต่อร้ายแรงที่สังคมรังเกียจ 10. เด็กในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเรียนร่วม มีเขตพื้นที่บริการ 3 จังหวัดได้แก่ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมิ
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 และเขต 3 เปิดสอนทั้งวิชาสามัญและปวช สาขาช่างเชื่อม อาหารและโภชนาการ
และสาขาเกษตรศาสตร์
เพื่อให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานสำหรับการประกอบอาชีพในอนาคต วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้ ก้าวสู่โลกยุคใหม่ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี มีวิถีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
คณะผู้บริหารโรงเรียนประกอบด้วย นางสาวปนัดดาจันทวงศ์ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางพรหมพัฒสอนพนาดร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาววันดีสังสม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายวิชิตอ่อนน้ำคำ รักษาราชการแทน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายพุทธิชนทิพยศิลป์ รักษาราชการแทน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 94 คน มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น
883 คน มีอาคารเรียนหลัก 3 หลัง หอประชุม 2 หลัง โรงฝึกงาน 2 หลัง โรงอาหาร 2 หลัง หอพัก 17 หลัง และอาคารประกอบอื่นอีก 25 หลัง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นระบบ มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพและทักษะการดำรงชีวิตให้กับผู้เรียน ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และการรู้จักพึ่งพาตนเอง ตามแนวของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันนำไปสู่การเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ และสามารถปรับตัวอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ ดำเนินการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้หลักธรรมาภิบาล และแนวคิดแห่งความมีเหตุผล เพื่อเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหาร และจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ พึ่งพาตนเองได้ มีทักษะชีวิต และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง ภายใต้เงื่อนไข 3 ประการ ได้แก่ ความรู้ คุณธรรม และการมีภูมิคุ้มกันที่เหมาะสม โดยได้ดำเนินการดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้บริหารจัดการตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่ส่งเสริมบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมเกษตรในหอพัก โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมสืบสานต่อยอดประเพณีลงแขกดำนา ลงแขกเกี่ยวข้าว การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงกบในกระชัง การเพาะเห็ดนางรม การปลูกมะนาวในวงบ่อ การแปรรูปอาหาร การทำไข่เค็ม และการนำวัตถุดิบในโรงเรียนมาแปรรูปผลผลิตต่างๆนำสู่โรงครัว เพื่อใช้ในการประกอบอาหารของผู้เรียน และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ด้านที่ 2 ด้านการบริหาร อาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ อาคารเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล อาคารเรียนเกษตร โรงเรือนเพาะชำกล้าไม้ โรงเรือนเกษตร พร้อมทั้งส่งเสริมความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอย่างพอเพียง ด้านที่ 3 ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ ได้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าสู่หลักสูตร และจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ โดยจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการสอนที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนากิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้เรียนในกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน กิจกรรมฐานการเรียนรู้ 17 หอพัก การจัดชุมนุมเพื่อพัฒนาผู้เรียนตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงกิจกรรมจิตอาสา เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกสาธารณะ และการมีส่วนร่วมในโรงเรียน ชุมชน และสังคม ด้านที่ 4 การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ จัดทำโครงการ ประชุม อบรม จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ และประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเหมาะสม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ ได้น้อมนำหลักคำสอนของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาเป็นแบบอย่างในการบริหารสถานศึกษา ด้านเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดกิจกรรมสืบสาน รักษา ต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการเรียนการสอนที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามระดับชั้น สามารถปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิต และการประกอบอาชีพในอนาคต ภายใต้เงื่อนไขเศรษฐกิจพอเพียง